ใกล้รีอะไรเงี้ยเราไม่ต้องซื้อก็ได้เนี่ยถูกปะ
ว่า
มันย้ำไม่ได้อะ
ไม้พี่ก็ปิดตัวชุบเป็น มันไม่ยากอยู่แล้ว
เย้
เอางี้ถ้ามึงใช้ตรงนี้
ยันหล่อ
ถ้ามึงใช้
ลั่นจัด
กูไม่คบกับมึงนะกูขอไม่ถึงกับมึงนะ เหมือนเดิมคนบ้าเฮีย
ทดสอบเฉยๆนะ
ไอ้น้ำได้อยู่ในเซตไหม แต่ตอนเขาจัดเซตกันทำไมพี่ไม่มาวะ
ไปทีซีมาเดี๋ยวพี่ออกให้พี่ออกให้
กูกูไม่อยู่ใน
พีซีเลยพี่รามไปผับมาเหรอ
โดนด่าเลยเลยไอ้ราม ไอ้ราม งองแงอีกแล้วเหรอ
ลูกพี่บอกว่าลามฟาร์มอยู่ เขาเจอที่ฟาร์ม
ลามเหรอที่ฟาร์มเออ
ใช่เหรอ
ที่ฟาร์ม
เออฟาร์มฟาร์มดังด้วยนะฟาร์ม
พี่อยู่
ครับ
พี่รามเหรอเดี๋ยวนี้
เออ
ครับพี่ เขาเขาถามหาพี่อะครับ
เขาเขามาแนะนำ
พี่
ใคร
เขาบอกเขา
เนี่ยครับผู้หญิงนะถามหาพี่เจษครับ
ไม่ไม่ได้ไปอยู่ในผับมาเหรอ
แบบ
คือคือคือ
ฮะ
ไม่อยู่
พี่ราม
หนูหนูชอบเจสตี้เหรอ
เออ
อ๋อโอเคไม่อยู่
คืออะไร
หนูขึ้นว่ะหนูขึ้นจัดเลยว่ะ
ขึ้นขึ้นไหนครับ
ขึ้นอะไรอะอะไรอะพี่
อ๋อ
ขึ้นอะไรพี่คืออะไร
แบบอารมณ์ร้อนอะพี่ยูพี่
อารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อนอะไรอย่างงี้พี่ใช่อารมณ์ร้อน
พี่ถามเพราะพี่ไม่รู้
ขอน้ำเย็นที
มีอะไรเจมีอะไรอ๋อ
เรื่องไอ้นี่ไงตำรวจเนี่ย ตำรวจมันไม่ไล่เคสอุ้มเลยก็มีเคสอุ้มอยู่ตำรวจมันไปแบบไล่เคสดำงานดำอะไรเงี้ย
ล่าสุดอะล่าสุดอะคือไปถามน้องมาแบบถามเลยอะแบบถามตรงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะคุยกับตำรวจใช่ปะน้องบอกว่าโดนอุ้มอยู่ในเมืองอะในท่ออะแต่ไม่มีตำรวจไล่เลยสักคันเป็นชั่วโมงอะถูกแช่อยู่ตรงนั้นอะ
เอ็น บี เอ เขาก็เขาพูดเลยนะ เอ็น บี เอ เขาก็มาพูดเหมือนกันว่าตำรวจไม่ไล่เขาจะไม่ได้แค่แก๊งเดียวอะ
ใช่เหรอ
เขาพูด
ทำไมอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เอ็น บี เอ ก็มาคุย
อ๋อไล่ไล่เคสไล่เคสแก๊งอันนี้อยู่วะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งที่มาหลังด้วยซ้ำ
เอาตรงๆมันแปลกเพราะว่าแก๊งคนมันไม่ไม่ได้เยอะแล้วก็เคสอุ้มไม่น่าเยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่
ใช่คือผมดูแล้วตำรวจอะมันสามสิบคนก็คือมันมันต้องมันมันต้องแบบไม่เอ่ยถึงสามเคสขนาดเนี้ยเพราะว่าน้องไม่โดนไล่เลย
แต่เรื่องนี้ก็พูดยากเพราะว่า
เมื่อกี้
ตำรวจอ่ะมันกดได้รอบหนึ่งมันห้านาที
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยพูดได้ครับเพราะว่าผมมาเตรียมหลักฐานมาหมดแล้วคือน้องอ่ะกดอยู่ในอุโมงค์
เตรียมล่ำเลยนี่หว่า
อยู่ตรงนั้นอ่ะใช่หลักฐานมีหมดอ่ะคือน้องกดอยู่ในอุโมงค์ไม่มีไล่สักคันหนึ่งอ่ะแต่ว่าไล่ปูนแบบจกปูนจกปูน
เออพี่ยูครับเมื่อกี้เคสยี่สิบเอ็ดกับกับไอ้แก๊งสีขาวเลยที่ครอบครัวมันตีกันอ่ะตำรวจก็ไม่ได้ไล่นะ
ใช่หรอ
ถ่ายรูปลงทวิตเซลฟี่ชิว
ใช่หรอ
ครับพี่ เนี่ยแล้วแล้วเมื่อกี้พี่ตูนเขาก็มาเดินมาบอกผมว่าเดี๋ยวให้ผมมาไปคุยรวมเพราะจะเรียกรวมตำรวจแล้วให้ผมไปคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ ผมต้องไปคุยเนี่ย
อ๋อคือตำรวจมาไล่มาไล่เคสไอ้พวกยี่สิบเอ็ดอยู่เหรอใช่ปะ
มันไม่ได้ไล่อะไรเลยมันไม่ได้ไล่อะไรสักอย่างเลยเพื่อน มันไม่ได้ไล่เคสอุ้มเลยสักอย่างอ่ะเอาง่ายตีกันสี่แก๊งใช่ปะตีกันสี่แก๊งมันไม่ได้มันไม่ได้ไล่เลยสี่แก๊งอ่ะ เข้าใจปะไล่ก็ไล่ไล่แหละแต่ไล่ไม่สุดอ่ะ
ลองลองดูมุมมอง ผมฟัง
อ่าอย่างนี้อย่างนี้พี่คือพี่ตูนเขามาบอกผมว่าพี่ฟังนะเขามาบอกผมว่าตำรวจให้เหตุผลว่าหัวเหมือนถึงว่าผบเขาไม่อยู่ไม่มีใครไม่มีใครแบบคำสั่งอ่ะไม่มีคำสั่งอ่ะมันเลยไม่เป็นกันเว้ย
ไม่เป็นอะไรงง
แต่ แต่เนี้ยมันไม่ใช่เหตุผลไงพี่ใครว่าเหตุ
ไม่เกี่ยว
คือมันต้องรับ
มันไล่
ใช่ไหม
เคสอุ้มนะ
เออเคสอุ้มมันต้องแบบมาก่อนใช่ไหมพี่ตำรวจถูกปะ
ใช่ใช่
แต่เนี่ยเขาใช้ให้ให้เหตุผลแบบนั้นมาผมก็ผมก็งงกับเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอคุยพี่
ก็คือ
เอางี้เอางี้ผมเตรียมหลักฐานมาพร้อมแล้วรอพวกเนี้ยล่ำอ่ะ
อืมก็คือถ้าไม่มีผบก็ทำอะไรไม่ได้
หลักฐานแบบหลักฐานแบบคาตาแบบว่าเห็นฮออยู่บนหัวกดส่งเคสแต่ว่าฮอไม่ไล่อ่ะ
โอ้โห
อืม
อืมมีแบบเนี้ย
แปลกแปลกช่วงนี้ตำรวจแปลก
แปลกไปไหมอ่ะ
แปลกนะมีมีคนร้องเรียนเรื่องตำรวจ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะพูดแบบตรงๆนะกลางๆก็ก็ก็แปลกอ่ะต้องต้องปรับทัศนคติใหม่นะตำรวจอ่ะ
เห็นพี่เลบอกว่าโดนไปรอบนึงแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอคุยครับเดี๋ยววันนี้แหละครับน่าจะหลังรีนี่แหละเดี๋ยวพี่ตูนเขาเรียกตำรวจมาคุยแล้วครับทีซีเรียกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันให้หมดเลยเนี่ยไปด้วยกันหมดอะว่าว่าเขาจะพูดว่าอะไร
อืมช่วยช่วยกันเป็นนี่เลย
มันมันมันเลยดิ
อืมหาทางแก้แบบหาทางแก้หาทางแก้ เข้าใจครับว่าร้อนเป็นผมผมก็ร้อนครับ เป็นผมเป็นผมก็ไม่อยากเล่นครับถ้าโดนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอยู่ เอ็น บี เอ เขาก็พูดเลยใช่ไหมครับว่าว่าแม่งเอียงจริงอ่ะ
เขา
ไม่ไล่เคสเลย
ตอนแรกเจอเขาไล่อยู่ก็เลยบอกเขาว่าเรียกมาคุยกัน เอ็น บี เอ ก็บอกว่าแปลกครับเพราะว่า เอ็น บี เอ ก็ไม่โดนไล่เหมือนกัน
เออ อ่า
เหมือนไล่แล้วก็ไล่ไม่สุดอะไรเงี้ย
อืม
ไล่ถูกแค่เคสแรกๆอะครับ
อันนี้อันนี้คือไม่ได้มองว่าร้องนะใช่ไหมพี่เพราะว่าสองแก๊งตีกันเองแล้วมาพูด
อืม
พูดเหมือนกันว่าตำรวจไม่ไล่อันนี้ไม่ได้ไม่มีใครร้องเลยอะไรนะ
ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นเพราะตำรวจจริงนะ
คือปิงอ่ะไปถามไปถามฝั่ง เอ็น บี เอ ว่าเอ้ยตำรวจไล่หรือเปล่า เอ็น บี เอ ก็บอกว่าใช่ครับมันแปลกคือตำรวจไม่เหมือนไม่ไล่
อืมอืมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยครับงงเลยไปจกปูนไปไล่เคสจกปูนงงเลยกูเออรอดู
สองแก๊งมันตีตำรวจไม่ได้เหรอครับ อันนี้อยากรู้
เขาจะมองว่าพันหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
สองแก๊งตีตำรวจคือไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ถึงรวมกันตีใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวแบบเหมือน เอ็ม บี เอ็ม กับ เอ็น บี เอ เหมือนจะจะไปตีตำรวจกันอะ
ทั้งที่คุณเป็นนันลีกอะนะ
ถูกครับ ก็คือไม่
เฮ้ยเอาดี
มันมัน
คือตอนนี้เดี๋ยวพักยกเราไว้ก่อนนะคะไปตีตำรวจก่อน แต่มันทำได้ไหมอยากรู้
ทำได้ไหมเหรอทำได้ไหมเหรอเออ
ได้
เหมือนพี่เลบอกว่าไม่ได้
ต้องอยู่เอ้ย หมายถึงว่าจะลากตำรวจเข้าอันนี้เหรอหรือว่าจะไปตีที่สอนอ
เออ
มันต้องมีเหตุการณ์อะ
ก็ตีก็ตีแบบเหมือนไปกวนตีนแล้วก็ตีตำรวจสอนอแล้วไล่มาเลยไม่ได้เหรอ
เข้าเข้ามาเราธนาคารก่อนไหมพี่ค่อยคุยหลังธนาคาร
อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นธนาคารก่อนครับ
ถ้าเป็นสอง
เฮ้ยแม่งมาเยอะว่ะมินเพื่อนแบ่งหน่อยนะเพื่อน
ขอนับก่อนสองหนึ่งป้าสองอาเธอร์สามเนมาสี่พี่เจสห้าเว้นหกโจเจ็ดบอลแปดไก่เก้าแบ็ค
ไอบอลไอบอลไอบอล
ว่าไงพี่เจษ
เล่นปืนนะเคลียร์น้อง
อะไรนะ
ไปเล่นปืนเลยน้องเคลียร์
สวยพี่ราม
พี่เจษถือไม้เหรอ
เออ
พี่เจษถือไม้เหรอ
รออะไร
กูมี เอฟ เค ทั้งปากหลามทั้งแม่มี
ไม่บอลถือปืนเหรอ
ขอมั่งเลยเว้ย
โอ้โห
โหสุด
กูหยอกเล่นนะน้อง โอ้ บอลมันเราน้องกูอ่ะโอ้ นี่รวมในตัวอย่างตัวไม้ห้า
มามา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เลยเอาซีนายก่อน
มามามาเดี๋ยวซีนายก่อนนะ เฮ้ยมามามาชุบเพื่อนเลยนะชุบเพื่อนเลยนะชุบเพื่อนเลยนะโจโจโจเนมาโจ
โจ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 
เนมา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  ลูกปะ ชุบเพื่อนเลยนะเห็นเพื่อนตายชุบเพื่อนเลยนะอันนี้คือเอาเซตปฏิหารเลยนะ
อะไรเธอบอกว่านะ
รุ่นปฏิหาร
รุ่นปฏิหารเนาะเย่ มากูเข้าโซนละ
เซตลือเซตลือ
ดีนะเว้ยขอดีนะเราเรามามามา
ชุบเพื่อนเลยนะไม่ติดเล่นด้วยชุบเพื่อนเลยนะขอเคลียร์ไวๆนะ มารอรอรอไอบอลบอลมึงยิงให้เพื่อนซ้ำนะบอลหลวงมึงก็ยิงขัดไว้ก็ได้บอลถ้าเพื่อนไม่ซ้ำอ่ะยิงขัดไว้ก็ได้ ยิงให้ล้มเลยยิงให้ล้มแล้วเข้าเลยยิงล้มสักสองอ่ะสักสองแล้วเข้าเลยสักสองแล้วเข้าเลยมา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 
สามสองหนึ่งไป
ตายหนึ่ง
สวยพี่เจส
รวบเลยซ้ำไหม
เฮ้ยเอาหัวฟ้าดิหัวฟ้าดิหัวฟ้าดิหัวฟ้า ช่วยดิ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 
ระวัง ระวังนะระวังนะ
ลุมลุมลุมเอามีดได้เป็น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 มีดได้
เซฟสวย
ออกมาออกมาออก ไอ้บอลทำอะไรบอล
ลบลบเอาหัวเขียวเอาหัวเขียวดิ
ชุบชุบบอลแล้วชุบบอลแล้ว บอลแล้วชุบบอลหน่อยชุบบอลหน่อยคนหนึ่งพี่
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
ดาบ บอสบอสเกิด
ไม่ต้องขอพูดมา
ไม่อยู่เนี่ย
ถูกไหม ปิดได้ปะข้างในอ่ะปิดได้ปะ โอ้ย
รอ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 มารอตรงกลางมารอตรงกลางมารอตรงกลาง
ถ้าผมยืนที่ขวานิ่งๆกับพี่เตะเลยใช่ปะ
เมื่อกี้เปลี่ยนไปอยู่นอกกันนั่นเนี่ย
ง่ายปู่มึงอะกูชุบไปโง่
แกงอะไรวะเนี่ยพัดเหรอ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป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 
เดี๋ยว
ชุบเอง
พี่บอล
สดละชุบละ
กัน
กันไว้นะตัวกูตกข้างล่างนะ
กันอยู่
ดิชุบดิชุบดิชุบดิ
เข้ามาพี่เจพี่เจได้ได้พี่เจพี่เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบให้ชุบให้ชุบให้
เฮ้ยเล่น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 พี่เจพี่เจเล่นกับผมพี่เจ
ลังไปลังไปน้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโจ
ตาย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  เล่นดิกูเล่นดิหลบหลบไม่เล่นดิไม่เล่นกันดิไม่เล่นดิไม่เล่นดิกูออกให้กูออกให้ไม่เล่นดิไม่คุยกันคุยกันดิคุยกันดิเออ
สวย
หมดยังหมดแล้วใช่ไหม
เขาขึ้นเดกเกอร์ยังขึ้นแล้วใช่ไหม
ผมก็เอาเดกเกอร์อีโมย
เออ กินเนี่ยเนาะ
เอาไม้ดิเอาเอาที่ไหน
เย้บุมอร่อยอ่ะเย้บุมอร่อยเฮ้ยเย้ตาย
ได้เหรอ มุมอร่อยเพื่อนมุมอร่อย เออเพื่อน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  จบได้จบได้ เอ้ยเอาดี
ฉลามนำ